สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่บริษัท Good Top Up ครับวันนี้ผมอภิเดชการงามเริงครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมมีแขกท่านหนึ่งครับ เป็นแขกรับเชิญนะครับผมที่จะนำสินค้าเข้ามาร่วมกับบริษัท Good Top Up ของเราครับ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ คุณคณชนันท์สุนากรหรือคุณนานั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนาเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับชยานันท์นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับผมคิดยังไงครับเอาสินค้าเข้ามาร่วมกับบริษัท
ค่ะ
Good Top Up ของเราครับ
อ๋อ บริษัท Good Topup นะคะ จะถ้าเราถ้า ค่าเช ก็คือ สินค้าก็จะเป็นการลดการโฆษณานะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ก็จะได้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ
ครับก็คือลดค่าใช้จ่ายในค่าโฆษณานะครับเอามาจำหน่ายกับ
ใช่ ใช่
Good Top Up ทุกสาขานั่นเองทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ครับผมวันนี้ก็ชาว Good Top Up ทุกท่านนะครับก็ซื้อสินค้าจากเจ้าของโดยตรง โดยผ่านบริษัท Good Top Up นั่นเองนะครับระบบ OSO ของเรานะครับเดี๋ยวให้คุณนานะครับแนะนำสินค้าหน่อยครับว่ามีตัวไหนบ้างครับในสินค้าในเครือผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ แนะนำสินค้า สินค้าของบริษัทนะคะเน้นไปทางสมุนไพรเน้นไปทางการรักษานะคะ
ครับผมใช้สมุนไพรบำบัด
ค่ะตั้งแต่มีใช
เป็นพืชธรรมชาติบ้านเรานั่นเองนะครับ
่ ใช่ค่ะก็มีตั้งแต่ยาสระผมนะคะ
ครับ
ลดการงอกผมงอกก่อนวัยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ลด การ หลุดร่วงของเส้นผมทำให้ผมใช
ก็คือบำรุงเส้นผมด้ว่ยครับผม
ทำให้ผมขึ้นใหม่ได้เร็วขึ้นแล้วก็จะมีเจลอาบน้ำนะคะสูตรรักษาก็คือรักษา ผิวที่ เป็นผดผื่นคันนะคะแล้วก็
เวลาผิวแพ้ง่ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผิวแพ้ง่ายตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ใช่อ่อนโยน ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวสูตรขาวไวอะนะคะขาวไวในที่นี้ก็คือมันไม่มีสาร
ครับ สารเร่งให้ผิวขาว
ไม่มีสาร อ่าใช่เป็นสารธรรมชาติใช
ครับคือใช้แล้วปลอดภัยนะครับใช้แล้วปลอดภัย
่ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของโลชั่นล่ะครับ
อ๋อโลชั่นเราก็ใช้เป็นวิตามินซีนะคะจากมะขามป้อมเราเนี่ยค่ะค่ะ
สามมะขามป้อมนั่นเองเป็นวิตามินซีที่เราสกัดมาใช่ไหมค่รับ
ใช่ ที่ใช ค่ะ
แล้วก็มีครีมนวดผม
ครีมนวดผมที่ทำให้ผมชุ่มชื้นขึ้น
ทำให้ผมชุ่มชื้นขึ้นนะครับ
หนังศีรษะที่เคยแห้งกร้านนะคะแล้วก็จะเป็นรังแคง่ายอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
พวกนี้จะช่วยได้
ครับสินค้าในแบรนด์ของคุณชยานันท์นั้นนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของสมุนไพรนะครับสารสกัดจากธรรมชาติของบ้านเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ที่เราใช้มานะครับผมวันนี้ก็ ฝากพี่น้องชาว Good Topup ทุกท่านนะครับใช้สินค้าของคนไทยครับด้วยกับเจ้าของที่มาเองนะครับมาตรงกับบริษัท
ค่ะ
Good Topup ของเราที่เพิ่มช่องทางการซื้อได้เยอะขึ้นนะครับคือสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทน Good Topup ทุกท่านหรือที่ center ของ Good Topup ทุกสาขานั่นเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชยานันท์เป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ